กูกูกูชื่อวีกูชื่อวี
เต้นยังไงเต้นยังไง
กดหนึ่ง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 
กดหนึ่ง
ไอ้ไอ้ไอ้หนึ่งสไปเดอร์แมน
มันก้มหัวดิก้มหัวดิหนึ่งก้มหัวแล้วยกขึ้นด้วย
ยกสีสี
อันนี้ต้องต้องลงชื่อเหรอไอ้เหมียวแนทนี่ไงเหมียวแนทเนี่ยเหมียวเหมียวแนท
เหมียวแนทพ่อมึงอะแมวนวดไอ้ควาย
เดี๋ยวนะ
อ่านว่าอะไรนะอ่านว่าอะไรนะ
แรนดอมซีดแปดเจ็ดสองสามห้าอ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยโอ้ย
ซื้ออะไรยังยังไม่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้แรกแรกแรกโอ้ย
มึงยังไรเกมนี้อีกเหรอเนี่ย
เออ
หาละ
เฮ้ยทำไมเสียงกูสะท้อนเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่สะท้อนจากใครอ่ะ
มันเขียนฮาศาสตร์อะฮาศาสตร์อะไรสักอย่าง
หัว
แปดโมงสอง
ก็ลองเดินตามเสียงสะท้อนไปเลย
กูไปก่อนกูไปก่อน
เฮ้ยขึ้น
ไอทีพูดดิ
ไอ้พึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้ที
โอ้โอ้
พึ่ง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 
อะไรอะไรอะไร
ไหนพึ่งวะ
ไอทีเสียงมันแบบ
เอาแล้วปิดปิดทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอา
กลัวไง
เฮ้ยเราไม่มีไฟฉายเลยเราต้องมีไฟฉายด้วย
มึงดูพระอาทิตย์
เราไม่มีเราซื้อแต่เราไม่หาของก่อนทีเราก็ซื้อไฟฉาย
แล้วจุดหมายเกมนี้คือให้ทำอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้
ทำอะไรจุดหมายเรายังไม่รู้เลยนะ
เออเกมนี้จุดหมายเราให้ทำอะไร
สำรวจสำรวจสำรวจ
สำรวจเหรอ
เดินเข้าไปในบ้านไม่ใช่เหรอกูเห็นคนเดินไปอยู่ในบ้าน
เฮ้ยตามเว็บตามมาตามมา
ตามเกม
นกตัวเบลอ
เฮ้ยเว็บใช้ใช้ sense จาก Murder Mind นะ
เออเนี่ยแหละกูรู้
New creature data to send to me คืออะไรวะ
ไอ้เนี่ยกดคลิกขวามันมันบอก main entrance ตรงเนี้ยไอ้เว็บ
เวลาผ่านไปโคตรเร็ว
เว็บวิ่งไปไหนเว็บ
เฮ้ย main main entrance อยู่นี่
เว็บเว็บ
ไอ้ที่มึงดูมันเรียกกันดีไอ้สัตว์
เฮ้ยมันอยู่ไกลมันจะไม่ได้ยินเสียงดังนะเว้ย
กูกูไม่ได้เสียงใครแล้วล่ะมีแต่พวกมึงอ่ะ
ไอ้นี่พวกมึงใครเนี่ย
กูเออเออไอ้เหี้ยคนหลงไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยเลย
เฮ้ยกูเข้าไปแล้ว
เฮ้ยลองลองฟัง
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวชิบหาย
เฮ้ยมาถึงแล้วเข้ามาเข้ามาโอ้ยเสียงโคตรกล้องเลยอะ
โอ้ยเหี้ยเสียงโคตรกล้องเลย
เออ
ไม่อยู่ในห้องน้ำ
ไอ้เดี๋ยวไปไหนไปไหนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ไอ้สบู่ตกเก็บด้วย
เดี๋ยว
แยกกันไปดีกว่าแยกกันไป
เหี้ยข้างใต้ข้างใต้
ไหนไหน
ไอ้ที่ห้องคิดนี่ข้างใต้กูเจอเลยไอ้สัตว์
เจออะไร
ไหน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 
มันหลอนมันหลอนมันหลอนมันเสีย
ไหนวะกูมองไม่เห็นเลยเหี้ยกูลงไปดูดิ
มีจริงไอ้เหี้ย
กูขอชิมดิโอ้ไม่ไม่อยากมืดเลยไม่ค่อยมืดอ่ะ
ไอ้นี่ได้ยูซ่าเฮ้ยกูได้ป้ายได้ป้ายไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยดูดู
เอ้ย ป้ายร้าย
เอาหายไปไหนหมดแล้ว
ป้ายร้าย เฮ้ยกดสแกนนี่นี่นี่บิ๊กโบนี่อะไรเก็บใครก็ได้เก็บนะเก็บไว้เนี่ยมันเป็น
อะไรอะไร
ใครขึ้นมาข้างบนปะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยใครระเบิด
เสียงอะไรอ่ะ เอ้า
เอาเป็นที่อะไรวะ
ใครระเบิดเหรอ
ใครโดนอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกข้างนอกข้างล่างนี่ ใครตายอ่ะไอ้ที่ตายสองตัวตายสาม
ไม่มีคนตาย
ตายหมดเลยตายหมดเลย
ไอ้ถือศพได้ด้วยไอ้เหี้ย
มันศพเลย
เดี๋ยว มันมี big bot อยู่ตรงนั้นอะคืออะไรอ่ะ
มันเกิดใหม่ได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ ไอ้มันตายกันได้ไงวะไอ้เหี้ย แล้วคือแล้วคือไม่เงียบกันหมดเลยกูงง
เฮ้ยกูงงกูงง
เฮ้ย
ไอ้มันถือศพไปดิไอ้เหี้ย
ถือศพไปชุบได้เหรออ่ะเดี๋ยวถือศพกัน
ไม่รู้ถือใครวะเนี่ย
ไม่มันศพมันชุบไม่ได้มั้งไอ้เหี้ยแต่มันให้ถืออะ
นี่ใครอ่ะ
กูกูกู
บีบใครไม่รู้เนี่ยทิ้งเนี่ย
โอ้ยกูรู้เลยไอ้เหี้ยมันตายเพราะอะไรมันเขียนว่า landmine ไอ้เหี้ย
คืออะไรวะ
มันก็คลิกขวาสแกนเนี่ยมันมี landmine ตั้งอยู่
ตัวเรามาชุบพี่รถดิ
อ๋อเนี่ยนะ
เอ้ย
คนละทาง
ใครไปเหยียบระเบิดอะหรือว่ากูวะ กูขึ้นมา
มันมี
กูได้ยินเสียงระเบิดตอนที่กูขึ้นมาข้างบน
เปิดไมค์มาไหมนะ
ฮะไอทีไม่ได้เปิด ไอที
โทษที
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย อะไรกูอยู่คนเดียว อืมปลั๊กไฟ
เอาชีวิต
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟิวตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดีดีดี
ไงต้องเดาศพบ้านเนี่ย
อุ้ยโคตรน่ากลัวเลยฟิวไอ้เมื่อกี้มันจ้องมึงอ่ะมันเหมือนมันเล่นกับมึงอยู่อ่ะ
ชุบเหรอวะ
กูไม่เห็นตัวอะไรเลย
มันมันมันอยู่ข้างหลังมึงเว้ยคือมึงหันไปไหนมันก็ติดตูดมึงเลยเมื่อกี้
อ๋อเหรอ กูกูมี
หาตังค์หาตังค์ก่อนดีกว่าหาตังค์ก่อนดีกว่า
กูมีไม้มาฟาดอะฟาดมันแต่ไม่รู้มันหายไปแล้วใครเหยียบกับระเบิดไอ้เหี้ยพวกมึงโดนระเบิด ทุ่ม กูหันมา สามศพ
มึงมาเอามาขายอ่ะ
ไม่ต้อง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 ให้พวกมัน
มันมันวางไม่ได้มันอยู่ในตัวกูอะ
ไอ้เพิ่มไอ้พวกมันเลยไป
กูขำไอ้เหี้ยเสียงระเบิดลงมาตายห่า
เอ้ยไม่มีไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
ตอนแรกแม่งคุยกันโคตรเยอะแล้วแม่งก็แบบ
มันนินทาไอ้สัส
ไม่มันมีหรอกไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีใครรู้มีศพอีกคนหนึ่งตาย
ไอ้เวฟไม่เวฟมันไม่เก็บศพเพื่อนเลย
มึงเห็นทางที่มันหลงอ่ะไอ้เหี้ยกูเจอผีไอ้เหี้ยนั่นแหละ
มีคนอีกสองคนเนี่ย
ตาย
ไม่พี่หายไปไหนวะ ไม่ได้เก็บไงอ่ะเอาเก็บได้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนั่นไหน
ไหนไหนไหนเฮ้ย เออ อุ้ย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 มาแล้ว ตัวกรอบเลย ตัวกรอบเลย
ไอ้เหี้ยฟิวตายหาเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยตัวกรอบเลย
เสียงไม่โคตรเหี้ยผีไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหายกูเจอตัวเหี้ยนั่นเว้ยกูก็บอกอยู่ว่ากูเจอตัวเหี้ยนั่นแล้วไม่มีใครบอกเอ้ยมึงเจอเหี้ยมึงหลอนเปล่าสัตว์มึงดูมันวิ่งไล่หักคอเลยคนเลยเหี้ยแต่เคมอดิเหี้ยจริงเลยสัตว์
ทีนี้
แม่งระเบิดทีสี่คน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสงครามโลกครั้งที่สองไอ้เหี้ยแม่งแบบตกใจจริง
ไอ้เวฟไม่รู้ตัวไอ้เวฟคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้
ดุ้ง
แล้วหนูกูทำไงดีสงสารหน่อย
สงสารไอ้เว็บ เดสเปซไอ้สัส
ไอ้เหี้ยสภาพ
โดนโดนโดน
ไอ้เว็บไม่ออกแน่
ทำเหี้ยอะไรวะ ทำเหี้ย
ไอ้ไม่ออทิซึมคิกไอ้เหี้ย
ออกไป
มาละกันไอ้เหี้ย
ฟัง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 
เอ้า
มึงมึงมันมี tell autopilot ship to leave early อ่ะ
ไงวะ
คือกด
ก็คือแบบว่าให้
หนีออกปะ
ไม่คือมันให้ยานออกไปก่อนแล้วให้ทิ้งเพื่อนไว้ที่นี่ถ้าเพื่อนไม่ได้ขึ้นยานเว้ย
อืม อ่ะ
อ๋อไม่มีเลย
ดาวห้าห้าหนึ่งสี่ห้าห้าสองสาม
โอ้ยเฮียใครบอกให้กูเดินไปหยิบระเบิด
อ๋อแหลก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 
กินเลย
โอ้โห
กูว่าอย่างน้อยสั่งสั่งเฟรนช์ฟรายไหม
ไม่เอาน้ำเหรออะไรเหรอ
มันไอ้ที่ Silent Hill ไม่ไม่ต้องเล่นละ
มันบอก hazard level B
level B
มัน
ไอ้ยาก
มึงดูเลเวลอีเวนต์มันสีแดง
เฮ้ยมันยังไม่ลงถึงพื้นเปล่า
ไอ้เลเวลอีเวนต์มันสีแดงเลยมึงดูดิ
ไหนไหนไหน
ไม่มันต้องสั่งของเปล่า
ล่างซ้ายอ่ะ synchronization อ่ะ
อะโลอะโลอะโล
เอ้ยไม่เขียนอะไรไซโซเฟ
โลได้ยิน
โรคป่วยทางจิต
ลงเลยเหรอ
มาดิ
ไอ้โก้มันถึงพื้นแล้วเว้ยจริง
ต้อง
มาดิ
ไม่มันลงได้เหรอมันถึงพื้นได้ไง
กูลงนะกูลงนะเฮ้ยถึงพื้นถึงพื้นถึงพื้นมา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 แต่แต่ว่าแต่
เฮ้ยโดดได้โดดได้
เฮ้ยสแกนได้เลยนี่มีเอส
อะไรอะเตอร์
มาตามมาตามมา
ไอ้เหมือนพึ่งไอ้เหี้ยพึ่งไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มันต้องไปทางซ้ายเปล่า
อะไรวะเนี่ย
โดนอะไรเนี่ยใครมันโดนเกาะ
เฮ้ยใครก่อหัวอยู่อะไอเวฟเหรอ ก็ไฟฉายมา เฮ้ยไอเวฟตายใครจะโดนก่อหัวคนต่อไปกูเหรอ
บอกเลยกูออกห้องเลยกูออกห้องเลยกูไปแล้ว ออกห้องก่อนกูไป
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยตะขาบตะขาบตะขาบออกก่อนออกก่อน
มีน็อต
เฮ้ย
เฮ้ยด้านในเป็นไงวะว่าว่าด้านในเป็นไง
กูซื้อไฟฉายมา
เอ้ามึงซื้อไฟฉายมาเหรอ
เออเอาปะ
มันใช้ตังค์รวมมั้ยเนี่ย
มันใช้มันสิบห้าบาทเองอะ
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ไปไหนอะไปด้วยดิ
มันใช้สิบห้าบาทเองไอทีเฮ้ย
ไปวางก่อน
เฮ้ยเอาไปด้วยได้ป่ะเอานี่ไปด้วยได้ป่ะเอานี่ไปด้วยได้ป่ะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
มานี่มานี่
เฮ้ยกูเข้าไปกูได้ยินเสียงไอ้ตองกูเลยเข้าไป
ไอพี่มึงเอาของไปเก็บวะ
นี่มันคนเหมือนหนังสยองขวัญเลยอะ
หนังสยองขวัญในวันอวกาศอ่ะอ่ะ
เก็บหน่อยฝากเก็บหน่อยฝากเก็บหน่อยฝาก
เดี๋ยวทุกกูไปตะลุยกันต่อไอไอไปตะลุยกูดิไอ
มึงว่าไอ้ก้าตาย
ปะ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 
เอ๊ะไปไปอยู่ไอทีคนนึงเดี๋ยวไอทีตายถอดสยองขวัญชิบหายเลย
ไม่ตายอ่ะเดี๋ยวกูลงตรงนี้แหละกูลงตรงนี้แหละ
ไอทีมันไปยานไอทีไปยาน
ไอทีพยานไอทีพยาน
เออ
เดี๋ยวกูอยู่หน้าหน้าประตูกันดักไว้
ไม่ไม่
อยู่หน้าเออมาไปละ
โอเค
รอรอรอมันมา มันบินหนี
อ๋อมันบินหนีไปแล้วยัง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 
มึงเห็นได้ไงวะ
กดคลิกขวาดิ
อยู่ยังอยู่
มันเขียนชิปอยู่
หรอ
เฮ้ยอันตรายไอ้เชี่ยพึ่งนะ
กูวิ่งไปตรงยานนะกูวิ่งไปตรงยาน
อ่ากูวิ่งไปตรงยานเหมือนกัน
ฮัลโหล
อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลพวกมึงอยู่ไม่ได้อ้าว
อยู่อยู่
ไอ้ฟิว
ว่า
น่ะไม่อยู่ไอ้เหี้ย ชิบหายละพวกกูพัดหลงกันไอ้เหี้ยเอ๊ะมันมีบอกเพราะว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่แต่มัน skip ได้ไม่ใช่เหรอแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่งดีกว่ามันไอทีเอาอันนี้มัน
จะกลับไปปะจะกลับไปปะ
กลับไปดิ
กลับไปดิปะตามมา
แต่ว่าถ้าตายก็ช่างหัวแม่งไม่เป็นไรหรอกมึงอยู่ไหนนะ
ไม่ใช่ไปเห็นแล้วไหมอยู่นี่อยู่นี่ปะปะปะ
นี่ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มีที่อะไรสักอย่างหนึ่งแดงๆโอ้ยพึ่งพึ่ง
ไฟดูด
ไฟไฟดูดพึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกมาได้ปะ
เปล่าเปล่าเกมเกม
ออกมาได้ปะเนี่ย
วิญญาณทำไมทำไม
โอ้โหคือโดนช็อตจะตายเลยเหี้ย
โล
ตาย
ตาย
ไม่โดนช็อตอ่ะ
พึ่งมันอ้าวอ้าวไอ้หนึ่งตาย
ใครจุ่มมันนี้วะเนี่ยแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้นายยังมีชีวิตอีกเหรอ
ไอ้นายยังอยู่ไอ้นายยังอยู่
ตอนพวก
สวนกัน
ตอนพวกมึงสวนกันเออไอ้ที่อยู่ดี
เฮ้ยมึงยังรอดเหรอ
แม่ง
พวกมึงเดินกลับมาตอนไหนเนี่ยกูตอนกูจะเดินออกแล้วกูหาไม่เจอไอ้เหี้ย
กูอ่านในคู่มือเขาบอกให้กลับก่อนเที่ยงคืน
เราต้องเอาระดับง่ายสุดปะมันมีมันมีระดับเลือกง่ายสุดปะแบบแบบเลือกได้สุดอ่ะเออ
เฮ้ยเหี้ยนะกูตายคนแรกเลยเหี้ย
กูพัดหลงกับมึงเหี้ย
ควอต้าเราควอต้าเราเท่าไหร่บ้างอะ
ไปลองไปเช็คใน store
มีกี่บาทเนี่ยมันมีน็อตอันเดียวอ่ะน็อตน็อตแม่งราคา
ศูนย์บาท
ยี่ห้ายี่หกป่ะยี่หกยี่หกยี่หกประมาณยี่หกไม่ไฟฉายกูซื้อมาแบตหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ตอง
ไอ้เหี้ย
ว่าว่า
นี่เร็วเร็วเร็ว
อ่า
ตึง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 แล้วกูพอกูชี้มึงมึง
อ๋อ
อ่าอ่า
ไฟฉายมันไอ้นี่ได้นี่หว่ามัน restore ตรงเนี้ย recharge ตรงเนี้ย
มึงชี้กูกูจะกดเต้นต่อ
อ๋อ
ไปกดดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไร
ให้เปิดปืนที่อะไรวะ
ด้วยมีปืนปืน
ใครใครมีปืนอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มันมีปืนโผล่อ่ะ
เออเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรโอ้ย
เฮ้ยปืนมันยิงได้ไงวะ
เฮ้ย
เอาไปเลยแค่เนี้ย
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเวฟอยู่นะเลยเวฟ
ทำไมมีเสียงเวฟอะ
ไม่เมื่อกี้เวฟมันแอบอยู่ตรงนั้นเลยเวฟก็โผล่มาแล้วโดนยิงตาย
เอาออกไหมออกไหม
ต้องโหวตแล้วแหละอันเนี้ยมันไม่ไหวอะไอ้เหี้ย
มันมันเอามันทำอะไรได้อะเดี๋ยวก่อนนะ
อ้าวศพ
ศพอะไร เฮ้ย อีกทีถอยมา
นี่เสียงอะไรอะไม่มีสัตว์ประหลาดอะฮัลโหล
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งงับกูเลยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เสือสัตว์ประหลาดอะ
เฮ้ย
โอ้ยแล้วกู
เฮ้ยเอ้า
เอา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
มันมันห้ามมันนี่มันห้ามเข้าไปตรงนั้น
เฮ้ย
ห้ามซื้อของเหรอ
เฮ้ยมันมันมีมันมีมุมของมันอ่ะ
ไอ้ที่กูกดเริ่มเกมใหม่ไม่ได้น้อง
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง
เฮ้ย
ไปเถอะ
แล้วโมโคต้าเหรอปะ
เออหมดตาละ นี่ไงพวกคลิปคลิปคลิปฟอร์
เขาบอกให้ยู terminal เพื่อ
เดอะจ็อบเนี่ย
autopilot อะไรวะ
ลีดอะไรน่ะ เมนวล
ไอ้ก้ามึงรอดเดี๋ยวกูไปกดไอ้ก้ามึงรอดเดี๋ยวกูไปกด
ใครก็ได้รอดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงกด
กดยัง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 
ไม่เอาไปยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดเอาไปอีกรอบ
เฮ้ยเดี๋ยวมันหายิงนิดนึง
กูไป
สวย
เฮ้ยไอ้เชี่ยเลเวลมึงอ่านเลเวลเหี้ยลัสโซ is real
เออเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นซีดใช่ป่ะมัน
หายไปแล้วใช่ไหมหายไปแล้วใช่ไหม
หายหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไอ้ลัสโซแมน is real เหี้ย
แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ไอ้สัตว์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละตอนนี้ที่กินในฟิวอ่ะ
เฮ้ยมึงออก
โอ้
เฮ้ยตัวนี้
เออเออ
ตัวสองตัวสองตัว
มันเยอะมากมันเยอะมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้าง
ปิดประตูเข้ามาปิดประตูเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิเฮ้ย
ใครใครอยู่ข้างนอกเหรอ
โอ้
เอาแล้วทำไง
เฮ้ยมึงดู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 ในกล้องมึงดูในกล้อง
ไอ้เหี้ยสีแดง
โอ้ยโอ้ยมันมันไล่แทะยาเลยนะเนี่ย
นี่แม่เฮ้ยกูจะบอกว่ากูมีคำนึงกูจะบอก
ว้าวว้าว
รักมึงรักมึง
เฮ้ย
ดีเหี้ยปิดปิดประตู
ติดยังไงอ่ะ
ไปเลย
โอ้ my god แล้วไอ้เหี้ยอับ
กลับกันงี้เลยเหรอ
ไอ้โดนแดก เอ้าไอ้มันทิ้งไอ้ทีอยู่
สายดูดข้างนอกสายดูด
ดูสิ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงกลับทิ้งงี้เลย
โคตรแท้จริง
เอ้ย what the fuck
ไอ้เหี้ยพวกมึง
แม่งยิ่งกว่าพอดดังอีกไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนในหนังเดอะมิดเลยเหี้ย
มันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากวิ่งวิ่งออกไปอะ
อ๋อแสดงว่าไอ้วันแรกๆเราต้องหาของให้มากที่สุดแน่
ใช่คือ
ไม่ไม่
เอ้า
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอีก โอ้ยเหี้ยมีแต่มีแต่คนกดดันนี่สังคมลุมล้อม
ทำมาตัวเองเหรอไอ้สัตว์
โอ้ย
โอ้ย
เอาเหี้ย
เอาทำไมกูอยู่อวกาศอ่ะ
เอาเอาโดนไล่ออกเลย
เกม
กูโดนไล่ออก
ไปเขียนตอนอยู่ข้างล่างก็ได้
เพราะว่าไอ้ของมันจะลงมา drop ตรงตรงพื้นเว้ยเพราะว่ากูมันจะมีเสียงว่ามันจะมีเสียงเพลงคริสต์มาสอะตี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 สักอย่าง
ลาโซแมนอิสเรียลไอ้ก้าตอน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไม heat level dangerous high
เออ
ไม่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 ยากเว้ยมันมันก็สร้างแบบเป็น host แบบปกติมันไม่สามารถเลือกอะไรได้เว้ยมันสร้างสุ่ม seed สุ่มความยากเฮ้ยขวานั่นที่อะไรอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอเฮ้ย ปิดปิด
ไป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 
คนลงจากแล้วคนลงจากแล้ว บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่เพื่อน
โอ้
ตัวอยู่หลังกู
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
เออเดี๋ยวฟ้าต่อตายก่อนแล้ว
บอกเป็นคนไม่
กูแบบว่ากูออกใช่ปะแล้วมัน
สภาพกูไอ้ก้าอยู่ในห้องนั่นแหละไอ้เหี้ยออก
อยู่ในห้องเว้ยแล้วประตูมันเป็นประตูไฮดรอลิกเว้ยแล้วแบบมันชนอ่ะแม่งชนจนหนึ่งศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วประตูแม่งเปิดแล้วแม่งวิ่งเข้ามาสามสี่ตัว
เอ๊ะทำเงียบได้นี่
แล้วแม่งตายกันอย่างตลกเลยอ่ะ
เอ๊ะมันฟังเสียงเปล่ามันไม่มีตาหมามันไม่มีตาฟังเสียงเปล่า
ใช่ใช่
เออว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยที่ไม่
มึงฉลาดว่ะฟิว
ไม่ไม่รู้
ดูเลยทีมันรู้
ไอ้โดนพึ่งต่อยเดี๋ยวโดนพึ่งต่อยร้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูรู้แล้วเหี้ยอะไรไวมัดไอ้สัตว์
สักพักดมกลิ่นได้จบเลยเฮีย
กลิ่นเลือดด้วยนะเฮียเฮียดูดิ
เออเลือดมันไหล
โอ้ my god
อ๋อ มันกัดแบบ มันกัดแบบไม่ไม่ไม่สนนี่ว่ะ
ไอ้ที่เหมือนอยู่ฝูงได้ถ้าฝูงแรปเตอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไวมัด
เสือก็มีเสียงเลยใช่ไหม
เฮ้ยขึ้นก็มีเสียงดิใช่ไหม
โอ้โหยังใกล้
ปู
เราต้องโกรธปะ
เอ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะ
โดนแดกไอ้เหี้ยไม่มันเห็นไอ้เหี้ยมันเห็นไอ้สัสไม่ใช่มันเห็นมันอยู่ระยะแม่งพอดีไอ้เหี้ยงาบเลยเหี้ย
โคตรเข่าเลย
หยุดอยู่ตรงหน้าป้อมปืนเลยสองคนเลยสัตว์
แล้วกูแล้วกูก็แบบ
ไม่เมื่อกี้กูเลี้ยวขวาไปไอ้เหี้ย
เลี้ยวขวาไปเลยกูวิ่งตรงเลี้ยวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ใครคือโบฟิตโคต้าวะ
เฮ้ยมัน
ไอ้ก็ก็ไอ้นี่ไงถ้าเกิดเราทำอะไรไม่ได้ภายในสองวันเราเดินเตะนอกยาน
อืม
อ๋อ
เราจะเป็นอมองอัดอ่ะ
ไปไอ้เหี้ยไปเลยก็ได้จริงๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูโคตรกูโคตรกลัวไอ้เหี้ยคำรามแต่มันไม่วิ่งมาแดกกูอะ
งี้เราตอน
อ๋อ
นี้พอต่อไปใช่ปะโห
ปอนเท
Spontaneous Consumption ในเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเห็นนะ
ใครลงไป
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยโอ้โหระเบิด landmine ไอ้สัตว์
โอ้ย
วิ่ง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 
อีกแล้วเหรอ
อ้าว
กูโดนแลนด์ไมน์
ตัวเหี้ยตัวไหนวะตัวก็ใหญ่ตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยเกมไปสัตว์
อะไรวะใครก็จะไปสุ่มซีได้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์กูอยู่อียิปต์ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีแม่งมีแลนด์ไมน์อยู่ในบ้าน
โดนหนีบคอ
โดนหนี
เห็นดูเมืองดูหนอนได้ไหมที่ท้องกูกระเด็นออกมา
ไม่คืออยู่ดีดินไม่กระเด็นแล้วกูตายใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ใครใครแม่งไม่โดนแลนด์ไมน์ก็ไม่รู้
ระเบิดทั้ง
ไม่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 คือยานอ่ะมันลงใช่ไหม
ยามลงตรงแลนด์ไมน์พอดีเว้ย
มันยากจังวะที่มันสุ่มสียากชิบหายเลยควาย
ยังไม่ได้เล่นเลยเหี้ยเหลือวัน
ไปเลยไอ้เหี้ยไม่รอไอ้สัตว์
กู กูกูกูไม่รอแล้วไอ้เหี้ย
ไปไป
เฮ้ยงั้น
เหลือตายแล้วเว้ย
วิ่งลงวิ่งลงปะ
โอ้ไอ้เหี้ยตัวบินไอ้สัตว์
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อห้องใหม่
ไอ้ฟิวโดนดูดอะ
กูโดนสายดูดจุบจัวไปไอ้เหี้ย
มันมัน drop มาเหรอ
ก็มันอยู่ตรงพื้นอยู่แล้วอะ
ไอ้เหี้ย map แม่งโคตรน่าเหี้ยเลย
กูว่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อห้องใหม่ก่อนห้องกูห้องที่เราตั้งมันทุเรศเลยกูตั้งว่าบริษัทเลวไงเลยเลวใส่พวกกู
มึงเลยมึงเลยเรียกมันว่าบริษัทเลวอะ
เป็น
เนี่ย
ไม่รู้มันมีหนอน
แย่ละแย่ละ
เรียบร้อย
เดี๋ยวกูสร้างใหม่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวกูสร้างใหม่กูว่า
ออกออกเลย
ชื่อมันเลว